สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคือคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องแปลกๆนะครับในวงการฟุตบอลในสนามบอลเองหรือนอกสนามเองนะครับผมว่าด้วยเรื่องที่ว่าทำไมนักฟุตบอลต้องเอ่อเคี้ยวหมากฝรั่งบ้างทำไมต้องถ่มน้ำลายลงในพื้นสนามสไลด์พื้นแล้วไม่เจ็บหัวเข่าบ้างแล้วอันนี้ก็เราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่ามันเป็นยังไงมันเป็นที่มามีที่มายังไงกันบ้างนะครับผมมาที่เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับผมเป็นอะไรนะครับผมทำไมต้องถ่มน้ำลายและทำไมไม่กลืนลงไปกลืนลงไปเลยไม่ได้หรือไงนะครับผมนี่คงเป็นคำถามของคนที่ไม่ค่อยได้เล่นกีฬานะครับผมคือถ้านักกีฬาอย่างเราเนี่ยนะเราคงเข้าใจกันดีเลยนะครับว่าการที่เราออกกำลังกายเนี่ยและการที่เราเหนื่อยมากๆเนี่ยการที่จะกลืนน้ำลายแต่ละครั้งนี่คือเป็นเรื่องยากมากๆนะครับผมเพราะว่าน้ำลายนั้นมันเหนียวข้นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องถ่มน้ำลายออกมานั่นเองนะครับผมหรือก็อีกทางเรื่องนึงของเรานั่นก็คือการดื่มน้ำนะครับผมแล้วก็กลืนลงไปนั่นเองนะครับมาเรื่องต่อไปกันเลยนะครับผมทำไมนักฟุตบอลต้องเคี้ยวหมากฝรั่งครับแน่นอนว่าสำหรับผมนะครับเหตุผลที่เคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยหนึ่งในเรื่องของสมาธินะครับผมซึ่งมันมีงานวิจัยออกมานะครับว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับผมสามารถช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพของการหมุนเวียนเลือดนะครับหมุนเวียนโลหิตได้เป็นอย่างดีนะครับแถมยังสามารถสูบฉีดออกซิเจนได้ดีกว่าเดิมถึง สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับผมเป็นร้อยละนะร้อยละ สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมยังเพิ่มความมั่นใจและมีสมาธิกับเกมได้ดีทีเดียวเลยนะครับผมเรื่องต่อไปนะครับทำไมนักกีฬาฟุตบอลถึงต้องมีการใส่หูฟังกันทั้งระหว่างในรถและในสนามนะครับและในสนามซ้อมเราก็เคยเห็นกันบ้างครับอันนี้มันก็เป็นคงเป็นการปฏิเสธไปได้นะครับว่ามันเป็นเรื่องของแฟชั่นบ้างหรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีสปอนเซอร์ผลิตภัณฑ์หูฟังเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยได้เช่นกันนะครับผมแต่เราก็มาลองคิดดูดีๆนะครับว่านักฟุตบอลส่วนใหญ่ที่ใส่หูฟังนั้นไม่ว่าจะในขณะขับรถหรือในขณะที่กำลังซ้อมบอลเองก็ตามเนี่ยนะครับผมมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เขานั้นมีสมาธิกับการโฟกัสในสนามมากขึ้นแถมยังช่วยให้คลายความกดดันได้ไม่มากก็น้อยด้วยนะครับผมซึ่งนั่นมันก็ขึ้นอยู่กับเพลงแต่ละเพลงที่นักฟุตบอลแต่ละคนนั้นฟังกันด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของการใส่หูฟังนะเรื่องต่อมานะครับผมเวลาที่เรายิงประตูเข้าเนี่ยไถลเข่าลงไปในสนามหญ้าไม่เจ็บหรือไงนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เคยทำนะแต่ผมได้ไปอ่านในบทความบทความหนึ่งนะครับเขาบอกว่าการไถลลงเนี่ยเราก็ต้องดูคุณภาพของหญ้าด้วยนะครับไม่ใช่หญ้าอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ไปไถลนะครับนั่นก็อาจจะทำให้เข่าบาดเจ็บได้นะครับซึ่งการที่เราจะไถลเข่าลงกับพื้นได้นะครับผมเราต้องเกิดจากการที่ว่าหญ้านั้นมีความชุ่มชื้นที่พอดีนะครับแถมยังพรมน้ำมาเป็นอย่างดีดังนั้นคุณสไลด์อาจจะเลือดกระเซ็ดได้นะครับผมโอเค เรื่องต่อมานะครับผมเวลาคุยกับเพื่อนทำไมต้องมีการยกมือป้องปากตลอดเวลานะครับผมในสนามเคยสังเกตไหมฮะเรื่องนี้หากเรามองมันเป็นเรื่องของความเป็นประโยชน์นะครับผมซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้นะครับว่าเรามีแผนอะไรคุยกับเพื่อนว่ายังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มันเป็นเรื่องของสภาวะในสนามนะครับซึ่งถ้านักฟุตบอลที่อยู่ในสนามเนี่ยท่ามกลางคนดู หกหมื่น เจ็ดหมื่น คนนะครับผมมันอาจจะมีเสียงดังรบกวนเขาซึ่งอาจจะทำให้เวลาพูดปกติเนี่ย พูดคุยกันปกติอาจจะไม่ได้ยินได้นะครับซึ่งถ้ามองอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับผมกล้องหรือเทคโนโลยีมันล้ำหน้าล้ำสมัยไปมากนะครับผมซึ่งเราไม่สามารถที่จะพูดแบบเรื่องอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันมีกล้องจับอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะซูมเข้าซูมออกเห็นดันรูขุมขนเลยนะซึ่งหากเราคิดจะด่าหรือนินทาใครก็ตามเนี่ยกล้องสามารถที่จะจับปากเราได้ว่าเราพูดอะไรอยู่นะครับนั่นอาจจะเกิดการนักเตะที่อาจสมมติถ้าผมพูดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อย่างเงี้ยแล้วมีกล้องหันเข้ามาใช่ไหมครับมีกล้องหันเข้ามาในสนามแล้วเผอิญนะครับผมเขาเอาคลิปวิดีโอนะไปลงในโซเชียลมีเดียนะครับผมอาจจะถูกทาง สมาคมกีฬานะครับปรับพฤติกรรมได้และโดนแบบปรับตังและทางสโมสรก็อาจจะยุ่งได้นะครับนี่จะเป็นของในด้านของเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนะครับผมเรื่องสุดท้ายนะครับผมยิงเข้าทำไมต้องวิ่งหนีเพื่อนเออซึ่งเรื่องนี้นะมันเราจะเห็นได้ในแมตช์การแข่งขันที่นักเตะทำประตูได้นะครับคือเพื่อนเนี่ยกำลังจะวิ่งมาดีใจด้วยแต่ไอเนี่ยเห็นปึ๊บหลบบางคนอาจไม่สามารถไขข้อสงสัยนี้ได้นะครับว่าทำไมนักฟุตบอลเวลาทำประตูได้แล้วทำไมต้องวิ่งหนีเพื่อนร่วมทีมกันอย่างบ้าบิ่นแบบโอ้หูหลับตับไม่แบบอย่ามาขวางกูอะไรประมาณนี้นะครับวิ่งจนแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเองนี่มันวิ่งเร็วกว่าตอนเลี้ยงบอลในสนามอีกนะเว้ยซึ่งหากเราพิจารณาดูนี่ครับผมนักเตะที่ทำประตูได้อาจจะไม่อยากให้ถูกเพื่อนร่วมทีมนะครับผมมากักตัวของตัวเองไว้นะครับหรืออาจจะเพราะเขาคิดว่าถ้าเพื่อนจับตัวได้นี่อาจจะต้องล้มไปในสนามหรือว่าอาจจะต้องแบบโดนทับหงายหลังแบนตะแต่หรือว่าอาจจะโดนขี่หลังได้นะครับนั่นซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ใช่ไหมหรือบางคนอาจจะมีท่าดีใจที่คิดมาก่อนลงสนามแล้วนะครับว่าถ้ากูทำประตูได้เนี่ยกูจะทำท่าดีใจอย่างนี้นะอย่างนู้นนะซึ่งถ้าเพื่อนร่วมทีมมาขวางนะเขาก็อาจจะไม่ได้โชว์ act โชว์ power สักเท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับว่าทำไมยิงเข้าแล้วทำไมต้องวิ่งหนีเพื่อนร่วมทีมนะครับผมแล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆคนที่คุณรักได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ พวกเราเพจแชมป์ว่าววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ